ฮัมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ใน map Anime Adventure กันอีกแล้วนะครับช่วงนี้ผมติด map นี้มากๆเลยนะ ค่อนข้างที่จะใช้เวลาฟาร์มกับมันอยู่แบบสาม สามวันสี่วันเลยนะครับผมแล้วตอนนี้ก็เรามีตัวของอัปเดตใหม่มาอีกตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Yuno เนาะ stat ที่มีนะครับก็เป็นเอ่อ เอส เอส นะครับ damage เก้าร้อยห้าสิบแปด แล้วก็มี cooldown เป็น S บวกนะครับ หนึ่งจุดสี่ นะครับ cooldown การโจมตีนะ หนึ่งจุดสี่ วินะครับ ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับคล้ายๆกับซอนจินอูอยู่แต่ว่าช้ากว่า แล้วก็มีเลือดอยู่ที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ก็ประมาณ สองพัน นั่นแหละนะครับ ผมจะเติมเคทำไมก็เป็น ability เอ่อจะเป็น stat S ลบนะครับ แล้วก็ระยะการโจมตีเนี่ย เก้าจุดหนึ่ง S ลบเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างที่จะสั้นนะครับผม เก้า เนี่ย เก้า นี้สั้นเลยนะ อืม แต่ว่า stat ผมได้เท่านี้นะ ถ้าเป็น O เนี่ยน่าจะโอเคกว่านี้ น่าจะขึ้นหลักสิบได้อยู่นะครับ อาจจะเป็น เอส เอส อะไรเงี้ย S บวกนะครับ อะไรอย่างงี้ น่าจะขึ้นหลักสิบได้อยู่นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ อืม ใกล้อยู่นะครับ เป็นตัวใกล้ เราต้องใส่เลือดให้มันนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวใกล้อ่ะ เออ มันตีใกล้แล้วโดนใกล้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น speed นะครับ speed นะ ความเร็วในการเดินของมันนะครับ คือ สองจุดสี่ ก็ค่อนข้างที่จะ อืม ไม่ไวเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว stat S นะครับ อืม อันนี้ผมได้ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ แล้วก็ที่ผมใส่เป็นอันนี้นะครับ ability แบบเป็น Horizon หนึ่งนะครับ ที่ผมใส่ อ่ะ เรามาดู detail กันนะครับ detail ตัวนี้นะครับ เป็นตัว limited นะครับผม หา หาได้จาก อีเวนต์ไข่นะครับผม อืม ให้เราเปิดสุ่มไข่นั่นแหละ อ่ะ มันอยู่ในไข่นั่นแหละนะครับ ก็ตอนนี้ เอ่อ ยูโน่นะครับ ก็คือ YOSHINO อ่ะ YOSHINO นะครับ ธาตุน้ำแข็งนะครับผม เป็นระดับ mythic ability นะครับ ก็จะมีอยู่สองท่านะครับ มีท่าที่หนึ่งกับท่าที่สี่นะครับ อืม แล้วก็ ability damage นะ อยู่ที่ประมาณ สี่พันสามร้อย นะครับ ค่อนข้างที่จะไม่แรงนะครับ ไม่แรงเท่าไหร่ แต่ว่ามันมี passive นะครับผม เดี๋ยวผมไปบอกอีกทีนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็น ability cooldown ใช้ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง วินะครับ ก็นานอยู่นิดหน่อย ความแม่นยำที่ เจ็ดสิบ นะครับ อันนี้ก็ปกตินะ อันนี้ cooldown สิบห้า วิอ่ะ ผมบอกไว้หมดละตรงนี้นะครับ อ่ะ จะมาวันนี้นะครับ ค่าเรียกตัวเนี่ยอยู่ที่ แปดร้อย นะครับ แล้วก็ unit เสก unit ได้ สอง ตัวนะครับ นะครับ เราเรียกเป็นตัว ยูโน่นะครับ มาเป็น Hyper Evolution ตรงนี้นะครับ ถามว่า Hyper Evolution กับ Ultra Evolution มันต่างกันยังไงครับ มันต่างกันตรงนี้ครับ มันจะสลับกันนะ คือ ตรงนี้จะเสียค่าคอร์สเนี่ยน้อยลงนะครับ ยี่สิบ ค่าคอร์สนะ แล้วก็บวกเป็นค่าแบบ cooldown เพิ่มขึ้น อาจจะเรียกตัวได้ช้าลงนะครับผม เรียกตัวได้ช้าลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ก็ผมไม่ได้ซีเรียสนะ แต่ว่าจริงๆเราไม่ต้องอัพก็ได้นะครับ อืม จริงๆแล้วอะตัวนี้นะ แต่ว่าผมอยากอัพ โอเค นะเราก็อัพไปเลย เรียกเป็น hyper นะครับ เพราะว่ามันออกได้ หนึ่งถึงสอง ตัว ถ้าหนึ่งเป็น หนึ่งถึงสอง ตัวเนี่ยผมจะเลือกเป็นอัพ hyper นะครับ ส่วนมากกว่านั้นก็คือจะเป็น ultra แล้วก็ แล้วก็เออตัวน้อยๆอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่านี้มันออกได้แค่สองตัวนะครับผม อ่ะ แล้วก็ไปปุ๊บ เพราะตัวนี้ไม่จำเป็นต้องออกเร็วก็ได้นะครับ อ่ะ นี่ผมได้มาแล้วนะครับ ก็จะได้ reroll มาสองอัน โอเค ก็ตอนนี้ของยูโน่นะครับผมผมก็เป็น tier hyper เป็นที่เรียบร้อยเอาละตอนนี้ผมก็อยู่ใน map เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทำงานเอ่อเรียกยูโน่ออกมาร่างแรกนะครับ ก็จะอยู่ที่เลือดประมาณสอง สองพันนะ ก็ตามนี้เลเวลห้าสิบนะครับอืมการใช้ skill นี่เมื่อกี้เห็นปะเมื่อกี้ขึ้น freeze นะครับ คือมีน้ำแข็งนะ แต่ว่ามันไม่เห็นไม่ชัดนะครับ อ่ะเนี่ย นี่อันนี้ก็คือชนะธาตุนะทุกคน ก็ damage จะคูณสองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาอัพกันนะ ปึ๊บ อ่ะทุกคนดู stat นะครับ อันนี้ใช้การอัพครั้งแรกเนี่ยพันสองนะปึ๊บ อัพมาเพิ่มเป็นสอง สี่พันนะครับ damage เพิ่มขึ้น อ่า cooldown เนี่ยเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับทำให้โจมตีแบบช้าลงนะ แล้วก็เพิ่มระยะมาความเร็วเท่าเดิมนะครับ อัพต่อไปก็คือเลือดเพิ่มเป็น หกพัน โจมตีเป็น สองพัน นะครับ แล้วก็ตีช้าลง นี่ระยะว่าประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราอัพขั้นสุดเลยปึ๊บ อันนี้ท่าต่อไปนะท่ามาดูท่าใหม่กันนะครับ ก็จะโจมตีเป็นระยะวงกว้างค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะครับ อันนี้ นี่แล้วก็เป็น ability damage นะครับ เป็น สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน เลือดเป็น หมื่นสามพัน นะ แล้วก็การโจมตีเป็น สี่พัน นะครับผม ก็ระยะการโจมตีอยู่ที่ประมาณพันเอ่อสิบเจ็ดนะ ค่อนข้างที่จะไกลแล้วนะครับ หลังจากที่เราอัพเต็ม แต่ว่ามันก็อัพเต็มได้นะครับ ค่อนข้างที่จะ อืม ไม่ ไม่ ไม่น่าเกลียดนะ แบบพออัพมาเนี่ย เห็นปะโจมตีก็ค่อนข้างที่จะไกลอยู่นะ ปึ๊บ อ่า ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวน้อง YOSHINO นะครับผม ครับเดี๋ยวนี้ก็วิ่งมาเป็น detail แบบเป็นกระต่ายนะสำหรับโมเดลก็ค่อนข้างที่จะสวยอยู่นิดหน่อย <laughs> นะครับ นี่ก็จะใช้โจมตีประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ ต่อยระยะไกลประมาณนี้ อ่า เนี่ยเราก็เอาน้องออกมา น้องเสกได้ประมาณสองตัวนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู skill กันดีกว่าเพราะเมื่อกี้ผมจับจับตาดู skill ไม่ทันเนาะตายก่อน นี่ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวน้อง YOSHINO วิ่งมาปั๊บ เจอนี่เห็นปะเมื่อกี้ขึ้นเอฟเฟกต์ freeze นะ คือจะทำให้ตัวละครแข็งนะครับผม ติดแช่แข็ง แต่ว่านี้เลือดมันน้อยละนะครับบอส เดี๋ยวเราไปดูบอสตัวอื่นดีกว่า เดี๋ยวจะได้เห็นว่ามันแช่แข็งยังไง ไป ตอนนี้ก็อยู่กันใน map สำหรับอีเวนต์ใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวน้องเนี่ยเก่งไหมสำหรับในอีเวนต์นะ แล้วก็การแช่แข็งเนี่ยมันเป็นยังไงครับ ทีมผมก็ใช้เป็นสี่ตัวเหมือนเดิมนะ เหมือนคลิปที่ผมเคยสอนไปแต่ว่าผมเอาตัววิ่งเร็วออกไปตัวหนึ่งนะครับผม นี่น้องตัวกระต่ายมา เดี๋ยวผมจะทำการอัพเอ่อน้องหัวเขียวไปก่อนนะครับผม เพื่อให้มันไอ้นี่นะ โอเค เดี๋ยวเรามาอัพตัวนี้นะครับ ค่าคอร์สอยู่ที่พันสองนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะอ่ะมาดูน้องกันนะครับนะ เออผมลืมให้ดูนะครับ เนี่ยน้องจะมี passive แช่แข็งตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ อืม ตอนใช้ skill หลังจากโจมตีนะครับน้องจะใช้ skill แช่แข็งเนาะ จริงๆ passive เนี่ยเราไม่ต้องอัพก็ได้นะครับ ถึงน้องถึงเราไม่อัพเนี่ยน้องก็สามารถแช่แข็งได้อ่ะ แต่ว่าที่เราต้องแช่เนี่ย เพราะว่าน้องตอนนี้น้อง YOSHINO ก็ผมก็ได้อัพเต็มไปที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับตัวน้องว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็อัพเต็มละระยะก็ค่อนข้างที่จะเพิ่มขึ้นมาอยู่นะครับ เยอะเลยนี่ตอนนี้บอสก็เลือดลดเรื่อยๆนะครับตัวมาดูที่ตัวน้องกันนะสำหรับระยะการโจมตีระดับนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะอยู่ยืนระยะได้ไกลนะ เออแต่ว่าตาย <laughs> โดนคำรามพอดี ตายแล้วจะได้รีวิวไหมเนี่ยนะมาละมาอีกตัวหนึ่งละ อ่ะระยะก็ประมาณนี้นะเมื่อกี้มัน bug นะวงมัน bug นะมันไม่เห็นอะโอเคนะครับเมื่อกี้น้องโดนคำรามพอดีตายเลยแต่ว่าอืมน้องเนี่ยเลือดน้อยนะครับเลือดก็หมื่นสามเองเลือดค่อนข้างที่จะน้อยแล้วก็หลบไม่ได้นะไม่มีหลบนะ ผมไม่ได้ใส่ของหลบ นี่นะครับน้องมาถึงนี่เมื่อกี้เมื่อกี้น้องใช้ skill นะครับเนี่ยวัดก็จะโดนแช่แข็งอย่างนี้นะครับทำให้แบบ ยืนนิ่งไปชั่วขณะหนึ่งประมาณ ประมาณสองสามวินะ ใช่ประมาณสองวิสามวิหรือเปล่าห้าวิปะ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจนะครับอันเนี้ยโดนน้องมาน้องก็ skill เลย โอ้โหโดนคำรามตายอ่ะอืมน้องไม่มีหลบนะครับทำให้แบบมันมันมันโจมตีโดนนะแต่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการแช่แข็งนะ ก็ <laughs> รู้กันอยู่นะว่าแช่แข็งเป็นยังไงนะครับผมก็สามารถใช้ลงได้นะแบบน่าจะ อืมผมมองว่าไม่มันน้องไม่ได้เก่งณตอนนี้นะครับน่าจะเก่งในอนาคตนะสำหรับตัวแช่แข็งตัวนี้นะครับน่าจะเป็นไม่ใช่ตัว damage นะแต่เป็นตัว support ผมคิดว่าถ้าเป็นตัว support เนี่ยควรจะใส่ระยะให้มัน ไกลๆกว่านี้นะครับผมจะได้ยืนระยะได้ไกลแล้วก็จะได้ไม่โดนโดนตีด้วยนะแล้วก็จะได้มีเวลาในการใช้ skill นะครับค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับสำหรับน้อง YOSHINO ตัวนี้นะ ก็สำหรับการรีวิวขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปตัวอะไรนั้นบ๊ายบายครับไว้เจอกันเออลืมไปว่าน้องไม่มีอัปเกรดนะครับผมแล้วก็สามารถหาได้ในไข่ ในอีเวนต์ใหม่นั่นเองนะโอเคไปแล้วครับบ๊ายบาย see you.